การไม่ไปทำงานนั่นเองครับ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจที่ย่านสีลมนะครับ ก็พบว่าพนักงานบริษัทในย่านนั้นนะครับ ก็ยังคงเดินทางมาทำงานกันตามปกตินะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็มีหน้าที่การงานที่ต้องดูแลรับผิดชอบ และเกรงว่าหากหยุดงานไป ก็อาจจะกระทบต่อรายได้ที่จะต้องนำมาเลี้ยงปากท้องนะครับ ซึ่งหลายคนก็มองว่าการปฏิบัติตามหรือไม่เป็นดุลพินิจหรือว่าเป็นวิจารณญาณของแต่ละบุคคลไปชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณอาคีระ กิจธนโสภา
คนทำงานในย่านสีลมใจกลางธุรกิจของกรุงเทพมหานคร ออกมาจับจ่ายใช้สอยและเลือกซื้ออาหารไปรับประทานในช่วงเที่ยงวันกันตามปกติวิสัย แสดงให้เห็นว่าพนักงานออฟฟิศในย่านนี้ยังมาทำงานกันตามปกติ ไม่ได้หยุดงานตามแนวทางอารยะขัดขืน เพราะเกรงว่าจะกระทบหน้าที่การงานและความรับผิดชอบที่บริษัทมอบหมายไว้
คนคงแบบว่าไม่ได้ไม่ได้จะทำกันทุกคน รู้สึกว่าแบบเป็นเป็นเรื่องที่ไกลตัวอะไรเงี้ยถ้าเกิดจะไปประท้วงก็แบบอาจจะประท้วงแค่ ระยะสั้นๆ หรือว่าแบบช่วงเวลาที่ตัวเองว่าง
เช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งแนวทางของการอารยะขัดขืนด้วยการไม่จ่ายภาษี ก็เป็นแนวทางที่ผู้มีรายได้ชี้ชัดว่าไม่เหมาะไม่ควร ด้วยสามัญสำนึกของผู้มีรายได้แล้ว เป็นสิ่งที่ไม่พึงปฏิบัติ ไม่เพียงแต่จะเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายบ้านเมือง แต่ยังอาจส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และการพัฒนาประเทศที่ไม่มีเม็ดเงินไปพัฒนา และอาจทำให้ประเทศถอยความเจริญตามไปด้วย
คือคือถ้ามีมาตรการแล้วมันมีผลกระทบกับ อะไรที่มันใหญ่กว่าก็ก็คงต้องต้องพิจารณาดูอีกทีครับ
ผมไม่อยากคือผมรู้สึกว่ามันมีบทเรียนนะคราวก่อนเนี่ยมีการประท้วงแล้วก็ยืดเยื้อกันมา มันทำให้การเป็นมันเป็นเหมือน pattern ของประเทศนี้ไปแล้วมีอะไรก็จะมาประท้วงครับ
ตามกฎหมายของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สี่สิบ วงเล็บ หนึ่ง และวงเล็บ สอง ระบุว่า ผู้มีเงินได้จากการจ้างแรงงาน ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน ค่าจ้าง เบี้ยเลี้ยง โบนัส เบี้ยหวัดเป็นต้น ซึ่งลูกจ้างมีหน้าที่ต้องชำระภาษีตามกฎหมาย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเตือนว่า หากผู้ที่กระทำการอารยะขัดขืนด้วยการไม่จ่ายภาษีหากถูกตรวจสอบย้อนหลังแล้วพบว่ามีประวัติ เจ้าหน้าที่กรมสรรพากรก็จะเรียกจ่ายย้อนหลัง หากไม่ปฏิบัติตามก็จะถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย
คือจริงๆการเสียภาษีเนี่ยเป็นหน้าที่นะคะ การเสียภาษีเนี่ยเป็นหน้าที่ของประชาชนนะคะ แล้วก็ แล้วก็ในเมื่อถ้าเราคิดว่าเราต่อพวกที่ต่อสู้ต่อสู้เพื่อความถูกต้องเพื่อประเทศชาติ ถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยทุกคนต้องเสียภาษีนะคะ ถ้าถ้าคนที่ไปร่วมและคิดว่าตัวเองทำเพื่อประเทศชาติก็ควรจะต้องเสียภาษี
คือต้องดูเหตุว่าดูเหตุว่าคือเขามาชุมนุมเพราะอะไร แล้วตอนนี้รัฐบาลเขาทำตามหรือยังถ้าทำตามแล้ว แล้วคือมองต่อว่าแล้ว มันได้อย่างที่เขาเรียกร้องหรือยัง ถ้าได้ได้แล้วคนอาจจะเบาลง แต่ถ้าบางคนบอกว่ายังไม่ได้ ฉันยังต้องต้องการมากกว่านี้ก็อาจจะจะทำตาม
การพึงปฏิบัติตามแนวทางอารยะขัดขืน เป็นวิจารณญาณของแต่ละบุคคลในมุมมองของมนุษย์เงินเดือน โดยเฉพาะผู้ที่มีความเห็นคล้อยตามกับการชุมนุมทางการเมือง หากจะแสดงออกทางการเมือง ก็ควรจะตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นตามมา อาคีระ กิจธนโสภา NBT News Focus